สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเต้ The Passion นะครับผมกับตอนนี้เราจะพาเราจะพาน้องๆแดนเซอร์ของเราในเพลง อย่าเพิ่งไปไหนมา react
ไปไหนอะสุก เพิ่งไปไหน
อุ๊ย
Cause I'm waiting for you
อ๋อโอเค
ไม่ใช่เสี่ยว Tinder นะคะ
อ่ะก็คือจะพาน้องๆมา react กันว่า เอ็ม วี ที่เราทำออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าที่เราไม่ react ตัวเองเพราะเป็นคนตัดต่อ ก็เลยไม่รู้ว่าทุกอย่างมันจะออกมาแล้ว ทุกอย่างจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยพาน้องๆขึ้นมาดูเออเราจะให้น้องมาด่ากันว่าทุกอย่างจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็เลยให้แดนเซอร์มาด่า ดูได้เลยไหม
ดูได้เลย
แต่รำคาญทีวีอยู่นะใหญ่
ใหญ่มาก
อย่า
ระเบิด
หยุดบูลลี่
เราต้องใช้คำว่าใหญ่ระเบิดปะ
หยุดบูลลี่ทีวีพี่
อันนี้คือเซตที่หนูไม่ได้ไปกันใช่ปะ
ใช่ใช่วันที่สอง
อ๋อเซต day two day two
มามาสามสองหนึ่ง
หู
ยัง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 
อ่ะ
อ่ะง่วงหลับหน่อย อ่ะหาวหนึ่ง
อ่ะหาว
เป็นไงง่วงจริงมันรู้
ดึกแล้วฉันยังไม่หลับ
อันนี้ตรงนี้นี่
เลยพิมพ์ข้อความกลับไปหาเธอเพื่อว่าเธอยังคงรอฉัน
เออ
อ่า
เข้าข้างตัวเองทุกวัน ฝืนความรู้สึกไว้อย่างนั้นทำได้แค่ฝันและรอให้เป็นจริง Cause I waiting for you เธอจะรู้แล้วเธอจะ
เป็นมุมตายมากเลยอะมุมเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เปลี่ยนใจบ้างไหม Has anyone said goodnight? If you don't any
อ่ะยาสีฟัน
ไทอินปะ
talk, just me
ข้าวไทยอิน
ไทอิน
ไม่
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะดูด้วยค่ะ
ไม่มีย่อปิดนี้ปิดอยู่ปิด
อ่าโอเคโอเค
โอเคโอเค
เงียบ
โปรดหยุดรอให้ฉันเข้าไปในหัวใจแม้จะเป็นหมื่นครั้ง
เอ้ย
ฉันต้องพยายามเท่าไร แต่ฉันก็ยังจะทำไม่ถอดใจจากเธอ
เออเออคุณ
อ๋ออย่างนั้น
เออ
แม่คุณแม่
สิ
เออ
คุณแม่เล่นใหญ่ อุ้ย
อุ้ยหล่อนะ ดี
อ๋อน่ารักแล้วเออเออ
เออ
นี่คน react แทน
ถ้าเธอยังต้องการใคร
นี่เขามีซับด้วยนะ
ที่คอยดูแลหัวใจโปรดหันมามอง
เอาเขาสั่งกะเพรากุ้งไม่ใช่หรอ ทำไมได้บัวทอง
มึงตลกมากตอนตอนที่นั่งสั่งอาหารกันอะ
สวยมากคุณเสื้อขาวอ่ะ
ว่าสักวันหนึ่ง
เออ
เออเออเออทักมาแล้ว
เธอจะลองนึกถึงสิ่งที่ฉันเคยบอกกับเธอ
เออเออเมาเมาเมา
Cause I waiting for you
ชอบช็อตนี้มาก
เห็นไหมบอกแล้วว่าหล่อจริง
เธอจะรู้แล้วอยากจะเปลี่ยนใจบ้างไห
น่ารักอ่ะ
หน้าแน่นมากนะเอาดีๆ
ม Has anyone said goodnight?
นักร้องอะ แน่นมากนะเมื่อกี้
นิดนึงนิด นึงเนาะ
If you don't any talk, just me keep going. เธออย่าเพิ่งไปไหน เธอยังไม่มีใคร โปรดหยุดรอให้ฉันเข้าไปใน
อ่าโฮเดย์โฮเดย์
ใส่สวยนะ
หัวใจแม้จะเป็นหมื่นครั้งที่ฉันต้อง
เออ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 แอป แอป
รู้เลยว่าปลอม
พยายามเท่าไร แต่ฉันก็ยังจะทำไม่ถอดใจจาก
พรุ่งนี้หยุดอยากมาที่ห้องเราไหม
เออ
เธอสักครั้ง
อ๋อ จริงๆมันต้องไม่คำนั้นใช่ไหม
เออ
ถ้าน่ารักมากเนอะถ้าเต้นน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมาก ต้องให้คนดีไซน์ต้องให้ choreographer choreography
ใช่ choreographer
ใช่
เอ้ย choreographer
เอา เพื่อถูกแล้ว
Oh, oh,
เออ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 เอเนจี
oh, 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 โอ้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 
เออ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 
อีดอกวิ่งปอบมาก
เอาสิ
feel แบบ
เธออย่าเพิ่งไปไหน เธออยู่ใน
feel หนังเกาหลีอ่ะ
เออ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 
โปรดหยุดรอให้ฉัน
Copy print ไง
แบบ
เข้าไปในหัวใจแม้จะเป็นหมื่น
เออ
ดูชุดแรงนะ
ครั้ง ฉันต้อง
ชุดแรงนะ
อีคนขวาสุดอะ
เท่าไรแต่
ทุกรอบเลยอะ
แต่น่ารักมากดูแบบ
เออ
ถอดใจจากเธอ
ฉันนั่งคุยกันเนี่ยน่ารักมาก
น่ารักน่ารักน่ารัก
feel เกาหลีมาก
เอ้ย
เออเออเออ
เอาละเอาละเอาละแม่
เอาละเอาละ
เออเออ
เอาละแม่
ต้องหายใจหน่อย
เอ
เป็นบ้าปะเอาดีๆ
๋ ไบโพลหนึ่ง
อ๋อแต่ข้างหลังเหมือนรูปเลยนะเหมือนยายแนนซี่อยู่นะ
น่ารักมาก
เออ
รูปข้างหลังเมื่อกี้
เฮี้ยมาก
Say you and say good night.
ได้ยินเสียงไหมอะอยากรู้ไหมว่าพูดว่าอะไรกันบ้าง
จำไม่ได้เลยอะ
พี่เต้หน้าเฮี้ยไงอ๋อไม่ใช่
โอ้ย
นี่เป็นเป็นนางดันอย่างเงี้ยเป็น
ไปเลยไปแล้วแข่ง
โอ๊ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วอ่ะ
นางดัน
to be continue ไงให้ลุ้นไง
อ่า
เป็น feel แบบซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมี
ใช
episode ถัดไป
่
โปรดหยุดรอให้ฉันเข้าไปในหัวใจ
เอาจริงมุมนี้หนูดำมากอ่ะมันอาบแดดมาประมาณหลายทวีปอ่ะแย่โคโลกาขอบคุณค่ะ
เออก็ต้องขอบคุณท่าท่าเต้นเขา
อ่า director production
ทำเองทุกขั้นตอนค่ะ
ลาด
เหลือแค่ถือกล้อง
ถ้าถือกล้องเองได้ถือไปแล้ว
พี่แนนใช่ไหมเมื่อกี้โปรดิวเซอร์อีกคนหนึ่งพี่แนน
ใช่
อีวิวอีวิว
อ่ะอ่ะพี่พี่พี่วิวพี่วิว
เออประมาณนี้เออ
เล
เอิ
ศ
อ location ลาดผิว
เป็นยังไงบ้าง
ดีภาพสวยสีสวย
เป็นยังไงบ้าง
อืมเท่าที่การดูก็คือแบบชอบภาพชอบสีภาพอะไรเงี้ยมันแบบมันสวยมันแบบ
อืมอืม mood and tone
ใช่มันมินิมอลมัน mood and tone แบบก็คือทำมันรู้เลยว่าเออพี่พี่เต้เขาชอบแบบภาพสไตล์นี้อยู่แล้วสีแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยดูเป็นแบบว่า the passion เออประมาณนี้ค่ะอ่ะนอตตี้ล่ะ
อ่านอต
นัตตี้นะคะก็เอาจริงอ่ะเดอะโปเหรอคือจะบอกว่าแบบคือ choreograph อะเราชอบด้าน
ใกล้ๆหน่อย
choreograph อยู่แล้วเราชอบนอเต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเลิศ
เออ
choreograph ท่าน่ารักเหมาะกับ เอ็ม วี เพลงเพราะว่า Cause waiting for you อะเออเข้าใจ
เออเขาใส่ waiting for you
feel ว่าเออแล้วมันแบบมันรู้สึกเออมันมันมันเป็น mood and tone ที่ดี
อ่า
ใช่อะไรประมาณนั้นใช่น่ารัก
คาดหวังอะไรจากหนูอะพี่เต้คำถาม
อ่ะอยากรู้ไงแบบ
กูยังบอก
feeling เรา
กูยังบอกว่านักร้องใช้ auto-tune อยู่เลยอันนี้คือคาดหวังอะไรกับเรา
แรงมากดูเสียงเขาโสดเสียงโสด
เสียงสด
เสียงสด
เสียงโสด
เล่นดนตรีจริง
จริง
เสียงสดก็ใส่แอปซึ่งเป็นแอป
เล่น
Auto Tune
เออเสียงสดก็ใส่แอปซึ่งเป็นแอป auto-tune คือจะบอกว่า
กูลุ้นมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหมนี่รู้เหมือนกันเนาะพี่เต๋าว่ามันจะเป็นยังไง
<laughs> คุยไม่รู้ว่ะพี่เต้เราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรเพื่อนๆพูดไปหมดแล้วด้วยไง
อื
ว่าแบบอ่ะ
ม
ถ้าเต้นก็พูดไปแล้วใช่ไหม the most thing that I like ใช่ไหม
เออ
ชอบตัวเอง <laughs>
ไม่
เอาเรียกตัว
ไม่ใช่
ไม่ถือได้
เองเรียกตัวเอง
ไม่ใช่เอาฟังใหม่
ตัวเอก เอ็มวี แหละ
เอาจริงๆอ่ะ ถามว่าชอบอะไรจริงๆอ่ะหนูหนูก็คือตอนแรกอ่ะนึกภาพไม่ออกเอาตรงๆนึกภาพไม่ออกว่า
มันจะเป็นแบบไหน
เอ้ยเหี้ยเพลงมันมาแล้วใช่ไหมคือนึกเพลงออก พออามีท่าเต้นมาก็เออนึกออกแล้วว่าแบบเออเนี่ยมันก็คือเหมาะแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่แบบนึกไม่ออกคือเราเนื่องจากว่าเราอะมีถ่ายทั้งหมดสองวันใช่ปะแต่เราอะถ่ายวันเดียวแดนเซอร์ถ่ายวันเดียว
อ่า ใช่
เราก็เลยนึกภาพไม่ออกว่าอีกวันหนึ่งอะมันจะเป็นยังไงวะ
อ๋ อ
get feel ปะเออแต่พอมาเห็นแล้วแบบเออมันก็แบบ feel แบบแอบชอบแบบอ่ะเอิงเออใดๆ
อ่า
feel แบบแอบชอบผู้ชายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมันน่ารักมันตะมุตะมินะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูอ้วนไปนิดนึงนะพี่เต้มันเขามี
นี่จะไป
เขามีแอปบีบค่ะ เขามีแอปบีบวิดีโอที่ทำให้ผอมได้ค่ะ
เอาจริงป่ะไอไอที่เราวางแผนไว้สองวันคือวันแรกอะดูดูเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนว่าทุกอย่างมันจะออกมาเป็นยังไงอีวันที่เหลือคือวันที่เอาไว้ถ่ายแก้อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาจากวันแรก
อ่า
เออเหมือนกับว่าอ่ะสมมติเราวางอะไรในเรื่องอันเนี้ยมันจะระวางไว้สามวันแล้วซึ่งหน้าปัญหาหน้างานคือมันจะต้องลดหนึ่งวันออกเหลือสองวันถูกไหมเราก็เลยคิดว่าอ่ะอีวันต่อไปอ่ะเราจะผูกที่เหลือที่เราผูกเอาไว้วันแรกอ่ะยังไงต่อ
อืม
ค่ะ
เออวันนั้นเราถ่ายเสร็จเราก็มานั่งคุยกับอีวิวทั้งคืนแล้วก็อ่ะโอเคก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างงี้เอามา
ได้ไหมพูดได้ไหม
อ่า
อีโคมไฟนั่นแหละอีโคมไฟนั้นอะ
ของร้านเขาของร้านเขาของร้านเขาเราทำอะไรมากไม่ได้
คือลาดผิวควรเอาโคมไฟนี้ออกให้เรา
ไม่มันเป็นมันเป็นมุมมันเป็นมูดร้านเขา
อ่า
ใช่
มันไม่ควรเป็นสีแดงแต่ว่าร้านเขาดีนะ
เออ
ร้านดีมากร้านดีมาก
ร้านเขาดี ร้านน่ารัก
ร้านดีนะร้านเขาดีจริงแต่ว่าแอร์ร้อนไปหน่อยตอนกลางวัน
มือมันคือกลาง
ไม่ไม่
คือกลางวันเขาเปิดร้านตอนเย็นไง
วัน เออ
ใช
พอหลัง่จากบ่ายสามปุ๊บเย็นเลย
เย็นเลย
แต่วายร้านดีจริงๆนะคนทุกคนชอบแบบต้องการแบบ
ไวบ์ร้านดี
ใช่
chill out จริงๆคือแนะนำจริงนะคะร้านผิวเลิศจริงๆ
แล้วก็ แล้วก็มีให้ถ่ายรูปหลายมุมด้วย
ใช่มุม
ใช
แต่ละมุมจะ
ถ่ายรูปเยอะ
่
แบบไม่ค่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเตียงด้านหลังนั้นสามารถนอนได้จริงด้วยนะคะ
เออนอนได้จริงก็มีคนหลับไง
เราเราซ้อมกันมากี่วันวะกว่าจะมาถ่าย
สาสี่
สี่วัน
สี่วัน
หรอ
เอาที่วันคนครบอะ
คนคบมาวันเดียวครั้งแรก
สองวันคนครบ
เออคนสอง
สองวัน
ผม
จำได้ว่าสองวัน
วัน
ก็มีสองวันวันวันแรกกับสักพักหนึ่งอ่ะสัก
อ่ะสักพักหนึ่ง
เออแล้วก็มาเจอกัน
คือเรานัดทั้งหมดกันห้าครั้งใช่ปะครบอะคือช่วงแรกเลยสองวันครั้งที่สองอีกัดป่วยครั้ง
ไปอีกัส
อ่าครั้งที่สาม
ที่สามใครวะอีท็อปลาไปที่มันไปบางแสนครั้งที่สามกูลา
อ่า อ่า
อ่า
สรุป
ฉันไม่เคยฉันไม่ได้หยุดค่ะฉัน
ไม่เคยลา
ไม่เคย
นี่สองคนนี้
เขาเรียนดีเด่น
ลา
มาตลอดเลย
แต่ก็คือเต้นไม่เคยพลาด
เออ
เออเออก็จริงเออก็จริง
เออ
เอาจริงๆวันนี้มันจะต้องมีน้องท็อปมาอีกคนนึง
ใช
ใช่เดี๋ยวขึ้นรูปตรง
ซึ่งแบบ
่
นี้เลยตรงไหนดี
ปิ้ง นะครับ
แต่ว่านางไม่ได้มาไง
นางติดธุระติดธุระเลย
เออ
อ่า
มาไม่ได้นางก็เลยส่งเป็นกำลังใจมาให้พวกเรา
ใช่ใช่
<laughs> โอเคครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆที่สละเวลาในการแบบฝ่ารถติดใดๆมาถึงถึงห้องพี่เพื่อที่จะ
อย่า
เอา location ไหมคะ
เออ
แต่ by the
เอ
เอ
way
อ
อ
by the way ห้องน่าอยู่มากจริงๆห้องเราอยู่มากแล้วก็
โอ้ยขอบคุณครับ
ชอบสระว่ายน้ำมากเมื่อกี้เดินเข้ามา
ทางเข้าเลิศ ทางเข้าคือดีมาก
เขาไม่ได้ tie-in มึงเขาอาจจะยังขายไม่หมดแต่ว่าเราไม่ต้องช่วยเขาขาย
โอเค โอเคไม่แต่ว่าน่าอยู่จริงๆนะอยู่ห้องห้อง
โอเค
เออ
พี่เต้นเนี่ยอยู่มาก
ก็ฝากด้วยนะครับกับซิงเกิลแรกของเรานะครับผมที่ตั้งใจทำกันมากเสียเวลาและหยาดเหงื่อและรอยแผลและอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรามากันไม่ได้ครบในทุกครั้งที่ซ้อมนะครับกับเพลงอย่าเพิ่งไปไหน 'cause I waiting for you นะครับผม
To be continue
อย่าฝากด้วยนะคะไม่ To be continue แน่นอนรับรอง
มี To be continue
อันนี้อันนี้
แล้วก็
spoil ได้ไหมล่ะไหนๆเราก็มาแล้วเรา
สปะ
spoil ได้ไหมล่ะอ่ะ spoil ไปเลยว่ายังไม่ได้คิด
สป
ยังยังไม่ได้คิดเลย ให้มันมีเวลาทำก่อน
อ่า
เห็นไหมล่ะ
แต่ comeback แน่นอน comeback แน่นอนเออ
spoil ให้เลยว่ายังไม่ได้คิด
แต่ว่าเชื่อว่าเพลงต้องติดหูแน่ๆ
อุ้ยสาธุ
แต่ว่า
เพลงต้องติดหูเชื่อเชื่อ
อ๋อเรามี challenge TikTok ด้วยนี่ใช่
เลย อ่าใช่เลยมี
เอามี
ไหม
challenge TikTok
ใช่
แต่จะบอกว่าไอเนี้ยเขามีอะไรนะก่อนที่จะ to be continue อ่ะเขาเจอผู้ชายใหม่ถูกไหม
อืม
อ่
ใช
แสด่งว่าเราไม่รู้ว่าคนใหม่คนนั้นจะเป็นใคร
า
ใช
ใช
ก็ต้อง
่
่
รอติดตาม เพราะว่าคนแรกเป็นพัตเตอร์แล้วนกไง
ต้องรอติดตาม
ใช่ เพราะเขามีแฟนแล้ว
อ่ะ พอเขามีแฟนแล้ว เราก็ต้องรอคนใหม่ว่าจะเป็นใคร คุณพี่เขาจะเป็นสไตล์ไหน
รอคนใหม่เพื่อไปคิดเส้นเรื่องก่อนว่าจะเกิดอะไร
อ่ะ
จะเป็นสมหวังไหมหรืออกหักไหมหรือจะเป็นยังไงต่อเออเออ
หรือ หรือเอ็ม วี หน้าอาจจะไม่มี
บ้า
มีสิต้อง
เราต้องปล่อยเรา
มันต้องม
มี
ต้องมีต้องมีฝากด้วยนะคะสำหรับเพลงอย่าเพิ่งไปไหนเนาะก็
ี อืม
จริงๆมันติดหูจริงๆมัน คือฟังอ่ะ
The Patch
จริงปะ
เนาะมันมันมันเก๋มันดนตรีเอยอะไรเอย vibe mood and tone มันใช
มันฟังได้เพลินๆ มันเป็นเพลงแนวสไตล์ป๊อปแบบเพลินๆคืออย่าไปคาดหวังว่าฟังแล้วฉันจะต้องร้องไห้
่ อืม
หรือฟังแล้วฉันต้องแบบ
อ่าใช่ใช่เป็นเพลงแบบฟังเรื่อย
in love in love อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะ คือถ้าฟังแล้วอยากร้องไห้ก็เพลงคิดถึงแม่ เพลงค่าน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นเป็นเพลงฟังเรื่อยๆเพลงเพลง feel แบบน่ารัก
ใช่
ๆใช
ตามสไตล์แบบ T-pop
่
อืม
Workpoint ติดต่อได้นะคะ
วี
เอ
อ่า
รอ
อ
อ่าอ่าอ่า
รออยู่นะครับ เราไปขึ้นเวที
เวที
Workpoint ติดต่อ
เรามั่น
ใหญ่
ได้นะคะ
ไม่เราเรามั่นอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่มั่นไม่มั่นเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่ ก็มันน่ารักตอนนี้คือใครทำเพลงก็สามารถแบบขึ้น
อืม
T-pop stage ได้แบบสบายๆแกอย่าบูมบูม
ใช่ ถ้าได้ขึ้นจริง choreograph ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนค่ะ
เออ
choreograph จะปังกว่านี้แน่นอนถ้าได้ขึ้นจริงๆ
ได้พี่ตะวันพี่แกมโมก็เตรียมตัว
เต็มตัว
อ่า
แล้วล่าสุดอะไรรู้ปะเปลี่ยนแดนเซอร์ละ
โอเค
เปลี่ยนแดนเซอร์ละ
เปลี่ยนเซตแล้วนะเพราะไม่มีเวลามาซ้อม
เออ ใช่
พอไม่มีเวลามาซ้อม
อ่ะ
อ่าโอเค ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่าซิงเกิลแรกตั้งใจทำมาก ไม่รู้ว่าจะชอบกันไหมแต่ก็จะฝากไว้นะครับผมไว้ให้คิดถึงอะไรของกูวะเนี่ยเออโอเคก็ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เย้
ถ้าถ้าถ้าวิว
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ถ้าวิวไม่ขึ้นเดี๋ยวไปปั๊มค่ะ หรือไม่ก็ยิง ad
ดูวนไปเปิดเปิด auto ดูวนไป
เปิด auto ดูวนไป
เออ
อืม
ถ้าสมมติไม่มีเวลา เอ้ยถ้าสมมติมีเวลาว่างก็ เธออย่าเพิ่งไปไหน
เออ
เธอยังไม่มีใคร
เออเออ
โปรดหยุดเลย
เขาจะโชว์ไงว่าเขาไม่ได้ใช้ auto-tune เธอ
เออ
เออ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันมีคนบอกมาว่าแบบเพลงมันติดหูมากพี่
อะไร
ติดจริงๆติดจริงๆติดจริง
อ่ะ จริง
แต่อ่าอ่าพูดก่อน
คือ คือตอนเนี้ยเดี๋ยวจะมี challenge ใน TikTok ถูกไหมถ้ามันจะเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิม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 แต่แค่ยืนเฉย
ถ้าเหมือนเดิม ก็ จริง ๆ ก็อยากให้แบบเต้นกันใน TikTok เยอะๆมันน่ารักแก feel เหมือนเป็นเพลงแบบเอิงเอยอ่ะ
ๆเอ
นึกออกปะ
อวัยรุ่นกอยใจเอ่ยอ่ะ
feel เพลงมันเอิงเอย ใช่
ๆเพราะยังไงก็ตามยังไงเพราะว่าผับเกย์ก็ต้องเอาไปทำนะเอาต้องไปเต้นตามก่อน
น่ารัก เขาเอาไปรีมิก
สามสาวแล้วก็รวมด้วย
ตอนนี้กำลังวางตัวอยู่ว่าใครจะเป็นพัตเตอร์
ช่วยพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มเหมือน
พี่อาร์หรือเปล่า
พี่หนุ่ม
พี่อ่านหรือเปล่า
อ๋อพี่อาร์จีนเขาจีนกันไงเออพี่อาร์หรือเปล่าเออ
เอ อ อ่า เป็นพัตเตอร์แล้วพี่หนุ่มเป็น พี่หนุ่มกับพี่ใหม่เป็นอะไร
พี่หนุ่มเป็นเป็น produce ละกันเป็นโปรอ่าโอเค
เป็นนอตตี้กับ
อ๋อ
โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไปบ้าง
ฝนตกเหรอ
สามแล้ว
ฟ้าแลบอ่ะ
ดี ดีแต่ไม่
เธออย่าเพิ่งไปไหน เธอยังไม่มีใคร โปรดหยุดรอให้ฉันเข้าไปในหัวใจ แม้จะเป็นหมื่นครั้ง ที่ฉัน ต้องพยายามเท่าไร แต่ฉันก็ยังจะทำไม่ถอดใจจากเธอสักครั้ง